สวัสดีครับท่านผู้ชมเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้วนี่ผมอยู่กับ บอกภูมินะครับ เพื่อที่จะเอามันมา เป็นคนนอก เพราะว่าวันนั้นน่ะมันไม่ได้มา react กับผมนะครับใช่ไหมมึงไม่ได้มา react กับกูวันนั้นน่ะ
เป็นคนนอกไม่
ใช่ไหมกูรู้วันนั้นกู
ไม่ได้มา
react คงคาไปเว้ย แล้วก
เออู
ไม่นึกเลยนะว่าคนจะดูเยอะขนาดเนี้ยนึกออกปะเพราะว่ากูไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้ชอบพวก
โอ้
VTuber อะไรขนาดนั้นนึกออกไหมไม่ได้ติดตามอ่ะไม่ได้ติดตามไม่ได้อะไร
เออ เออ
คือวันนั้นคือบักหาเนี่ย <coughs> ที่มันไปชงกาแฟตอนเนี้ย มันมาบอกเว้ยว่าพี่โมมาดูนี้ดิคนไทยทำแม่งโคตรดีเลยอะไรกูสงสัยอะไรอะไรทำดีเหี้ยอะไรพอกูมาดูอ๋อมันเหมือนเป็น ตอนแรกกูนึกว่าเป็นเหมือนดารามาร้องหรือว่าอะไรสักอย่างผมนึกออกไหมแบบ
เออเออ
จ้างมาร้องอ่ะ <coughs> ไม่ใช่เว้ยเขาเหมือนเป็นค่าย VTuber อะไรอะไรสักอย่างกูก็ไม่แน่ใจ อะไรนะเอราวันหรืออะไรนะใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เอเอวา
เอวาใช่ไหมเอวา แล้วทีเนี้ย มันมีสิ่งหนึ่งที่กูอยากทำมาทั้งชีวิตเลยภูมิคือการมาทำคลิปอ่านคอมเมนต์เว้ยนึกออกไหม แต่ที่ทำมาทั้งหมดอ่ะไม่ใช่ว่าคนดูกูไม่ได้เยอะทุกคลิปนะ
เออ
บางคลิปก็น้อยนึกออกไหมบางคลิปก็ไม่เยอะไม่ว่ากันแต่บางคลิปมันเยอะก็จริงเว้ยแต่กูพาไปดูคอมเมนต์ แป๊บนึงนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะ ยกตัวอย่างคลิปนี้ให้แป๊บนึงขอเกริ่นก่อนคลิปแชงคูด มีนะมีอยู่ แต่แบบ อันนี้เพิ่งคอมเมนต์ใหม่นะเร็วคุกเกียวไม่อ่อนนะครับก็คิงควีนพร้อมกันน่าจะดูถูกพวกเด็กของกูอ่ะเนี่ยมันมีคอมเมนต์ประมาณนี้นึกออกไหม กูไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบ กูไม่รู้จะอ่านแล้วจะตอบว่าไงมึงเข้าใจไหม อันนี้ประมาณนี้นึกออกไหมหรือว่าถ้าเป็นคลิป Skibidi ใช่ไหมส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ พี่คลิปใหม่มาแล้วหรืออะไรอย่างนี้นึกออกไหมบางทีทำอ่านไม่ค่อยได้แต่ก็ไม่ได้ว่านะคอมเมนต์ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่คือคลิปนี้ภูมิเท่าที่กูดูมา
เออ
เป็นคลิปที่คอมเมนต์แบบ มีประโยชน์อ่ะมีประโยชน์แล้วแบบยาวเหี้ยๆเลยเว้ย คือกูอยากจะตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่ามันยาวเกินบางทีกูเลยว่าทำคลิปดีกว่าภูมิรู้ไหมทำคลิปตอบเลย
เธอคิดตอบเลย
<coughs> ใช่ เริ่มเลยนะ ท่อนบทสวดเป็นเสียงของ VTuber ชายเห็นใน MV ตอนรำจริงๆเลยค่ะทั้ง5คนร้องบทสวดแล้วเขาเอามารวมกันอ๋อเหมือน ในคลิปแบบภูมิมันมีตอนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนมันมีแบบ5คนที่ พูดมาเอากับแม่คงคาไหมก็ไม่รู้ประมาณนั้นแหละนึกออกไหม
อ่าอ่า
<laughs> แล้วเหมือนว่าเขาเป็น VTuber จริงๆอันนี้กูก็ไม่รู้นึกออกไหมคือในคลิปกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยเว้ยคอมเมนต์ก็จะมาบอกอันนี้โอเคครับ เพลงนี้เป็น original song ของคุณ เอวาลินใช่ไหมจากค่าย อะไรวะ Algorithm Project เหรอ
เออ อะโกริทึมอะโกริทึมโปรเจกต์
Algorithm Project เป็น VTuber ไทยค่ะอ๋อ เนี่ยไม่มีคอมเมนต์กูก็ไม่รู้เลยนะถ้าคุณสนใจ แม็กนั่นมีไฟล์โปรเจกต์อยู่นะคะฟังแยกแต่ละชิ้นท่อนไม่รู้ โอเคครับโอเคคงคาคือชื่อเพลง เขาเอาความหมายมาเล่นคำว่าคงคาหมายถึงค้างคาอันเนี้ยกูไม่รู้นะ
เออลึกดีลึกดี
นี่ไม่รู้ ดี เป็นเพลงที่แสดงความเป็นไทยได้ขลังมาก จริง มึงยังไม่ดูใช่ไหมภูมิเดี๋ยวมึงดูละ
เออกูดูแล้วกูดูแล้ว
อ๋อมึงดูแล้วเหรอแสดงว่ามึงก็รู้เดี๋ยวว่าตอนไหนตอนไหนอะ
ดูแล้ว เออ
ใช่ไหม อันนี้เป็นค่ายเพลงเอ้ยค่าย VTuber แสดงว่าค่ายนี้เป็นค่าย VTuber ที่มันทำเพลงเยอะใช่ไหมนี่กูไม่รู้
ก็มีบ้างก็จะมีร้อง cover ก็มีเพลงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่
อ๋ อเยอะเยอะอยู่ใช่ไหมอันนี้
เออ
ของปีนี้ก็เกิน20เพลงครับโอ้โหผมขอแปะเพลง list ไว้แล้วกัน <coughs> คือกูไม่รู้ว่ากูต้อง จริงๆอ่ะกูกะว่าจะ react อีกเพลงหนึ่ง นึกออกไหมภูมิอาจจะ react อีกเพลงหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะเอาวันไหนนึกออกไหมบางคนก็มาแบบคอมเมนต์อันนู้นอันนี้อันนี้คือไม่รู้ไงถ้าทางที่ดีคือมาบอกอีกรอบนึงในคลิปนี้นะครับว่าให้ผม
อ่า เออ
react เพลงไหนแบบแนะนำเลยว่าพี่โจมึงดูเพลงนี้เว้ยแม่งดีนึกออกไหม
เออเออ
ก็มาเดี๋ยวผม react ให้นะครับ สนใจเหมือนกันอะไรที่เป็นไทยๆแล้วทำดีๆเนี่ยเฮียกูชอบ คงคาในเพลงนี้นอกจากจะพูดถึงแม่น้ำคงคาแล้วรู้สึกความรู้สึกใช่ไปแล้ว ชอบมากเลยค่ะ คนในค่ายเก่งทุกคนเลยครับอ๋อคือเขาเป็นสังกัดเลยอ่ะบูมแบบคนทำแอนิเมชันก็อยู่ในสังกัดเดียวกับเขาเหรอใช่ไหม
ใช่ประมาณเป็นสังกัดละเหมือนค่ายเพลงเลย
อ๋อเหรอ <coughs> มีหน้าก็เลยแซวเป็นค่ายเพลงนะ ต้นบทสวดเข้มๆ แปลด้วยประมาณว่าสรรเสริญพระแม่คงคาด้วยธาตุทั้งสี่ไฟดินน้ำลมไฟแม้กระทั่งครั้งที่สองสรรเสริญพระแม่คงคาด้วยน้ำทั้งสี่ไฟลมน้ำดินไม่ใช่ครั้งที่สามโอ้อันนี้คือมึงฟังออกหรือว่ามึงไปแปลถ้ามึงฟังออกแล้วมึงเก่งมากเลยนะแบบโอ้
โคตรเก่งเลย
ถ้ามึงฟังออกแล้วมึงเก่งมากเลยนะ ชอบจินตภาพของพี่ๆตอนช่วงท้ายๆมากอะนี่แล้วมึงไม่รู้เนี่ยมึงว่ากูคิดอะไรไว้นะไอ้เหี้ยกูจะบอกให้ เดี๋ยวมันจะมีหลายคอมเมนต์
เออเออ
เอาอะไร
อยู่ มาแล้ววะเนี่ย
นะจ้า
อันนี้ คือมันดีงามมากเลยเป็นสิ่งที่น่าจะทำต่อการตีความเก่าๆให้มันออกเป็นรูปแบบใหม่จริง แต่ว่าเนี่ยมึงบอกใช่ไหมว่า เวลาจะเอาเรื่องเก่าๆมาตีความใหม่มันยากใช่ไหมเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่บางทีมันเถ่าไหม
ยาก
มันเถ่า
ของไทยแม่งยาก
ยากใช่ไหม
อืม
จากที่ไปฟังเนื้อจากผู้แต่งมานางไม่ใช่พระแม่คงคาครับฮะ นางเป็นคนที่มีหน้าที่ชำระล้างวิญญาณแล้วไปก่อเรื่องถึงโดนสาปครับมันเป็นเรื่องที่นำมาแต่งนะครับเพราะฉะนั้นมันแต่งได้ต่อครับมันมีต่อโอ้ย ต่อเป็นไก่ทองกูอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอดูไอ้เหี้ยต่อเป็นไก่ทองกูแนะนำหลายๆเพลงครับในค่ายนี้อ่ะอันนี้อีกเพลงหนึ่งใช่ไหม
<laughs>
Algorithm Project อ่ะว่ากว่าจะต้องไป react เพลงนี้ปะอ๋อนี่ชื่อค่ายเหรอ
อันนี้ชื่อค่ายอันนี้ชื่อค่าย อันนี้ชื่อค่ายชื่อค่าย
ผมนึกว่าชื่อเพลง ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองไปฟังเนี่ย Infinity Chaos ใช่ไหมกว่านถูกไหม Infinite แล้ว Infinite Chaos เป็นเพลงจากค่ายเดียวกันคุณอาร์ค
เออ
คือสมาชิก unit เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มี <coughs> อ๋อคนที่ร้องในบทสวดหนึ่งในคนที่ร้องบทสวดในเพลงโครงการไม่เป็นคนไทยสุดยอดมาก อันนี้กูก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปหาฟังสักเพลงอ่ะภูมิเพลงไหนวะ ต้องให้คนมาคอมเมนต์หน่อยว่าเพลงไหนอะอยากให้กูไป react ที่สุดอะที่แบบ พี่โจแม่งชอบอะนึกออกไหมพี่โจแม่งน่าจะชอบเพลงนี้นึกออกไหม เพลงไหนอะมาสักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่ง
เออ
คุณในว่าเป็นยูทูบเบอร์ในค่ายโอเค ชอบทำแต่เหมือนเขาจะทำแบบเพลงเยอะกว่านะดูทรงเขาแซวเยอะ ไม่คิดไม่ฝันแล้วพี่โจจะ react เพลงนี้แสดงว่าไอ้เหี้ยนี่จะเป็นคนแบบติดตามเก่ากูนะ
<laughs>
<laughs> ไม่คิดไม่ฝันพี่โจกูก็ react ไปเรื่อยแหละครับเอาจริงอะ react ไปเรื่อยส่วนใหญ่ก็ react แชงนะแล้วก็โดนด่าส่วนใหญ่มันจะไม่ดีอย่างนี้หรอกถ้า react แชงอะ บอกว่า จริงๆภาพเปิดตรงนี้สังเกตวาวมากเดิมเพราะว่าเป็นภาพที่รวมยูทูบเบอร์เหรอ ไหนดูดิจากไหนวะ
กูเห็นภาพตอนสมัยเด็ก
อ๋อ แสดงว่ามันคือภาพของพวกแบบ
ภาพแบบ
ในสังกัดเขาใช่ไหม
ในวัดอะ เท่จริงว่ะ
เออก็
นี่
ใช่ใช่เขาเอามา
อ๋อ
ก็เลย
รู้เรื่องไงกูอะ จะดู อันนี้พูดนิดนึงได้ไหมคะว่าอยากให้ลองเปลี่ยนปก กับชื่อมันเป็นในแนวทางที่สร้างสรรค์กว่านี้ แทนที่มันจะเชิงลบสร้างความเกลียดชังมันสามารถเปลี่ยนไปที่ดีกว่านี้ได้ค่ะอย่างเช่น ภาพเสียงที่ดีอวยเพลงเอาจริงๆนะ คอมเมนต์นี้กูเห็นมานานแล้วแต่ว่า <coughs> กูอยากตอบในคลิปไว้ภูมิ คือเขาจะหมายถึงประมาณว่าให้กูแบบ
อ่า
พยายามเปลี่ยนปกคลิปให้เป็นในทางที่สร้างสรรค์กว่านี้คือปกคลิป
เออ
กูอันนี้เว้ย <coughs> ปกคลิปกูเป็นอย่างนี้ภูมิ คุณคาแมรอเคมแล้ว <laughs>
<laughs>
แต่ให้พูดตรงๆนะครับ ผมก็คงไม่เปลี่ยนไปจากนี้มากเว้ย <coughs> จริงนะภูมินะนึกออกไหมเวลากูทำพวกคลิปพวกอะไรอ่ะถ้าคนที่ติดตามจะรู้ว่ากูแม่งเป็นคนขี้แซวเว้ยภูมินึกออกไหมกูเป็นคนขี้แซวขี้อะไรอย่างงี้นึกออกปะแล้วคือ
อืม
<coughs> เนี่ยมันมีช่วงที่คุณคแมร์มันดังใช่ไหมกูค่อนข้างที่จะแบบ จะว่าไงดีล่ะ <coughs> หมั่นไส้นิดหน่อยนึกออกไหมหมั่นไส้ค่อนข้างมากเลยนะสมัยนั้นน่ะนึกออกไหมก็เลยแบบอะไรที่เป็นไทยที่มันดีๆอ่ะกูนึกอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากความรอเคมของนึกออกไหมประเทศเพื่อนบ้านนึกออกปะ
เออ เออเออ
<coughs> กูเลยตั้งชื่ออย่างนี้แต่ไม่ได้มีเจตนาจะไปว่ากันหรอกนึกออกไหมเอาขำๆแหละแต่ถ้าว่าถ้าไม่ชอบก็ขออภัยนะครับแต่จะดีกว่านี้ได้ก็ อาจจะไม่ต่างจากนี้มากครับแต่ขอบคุณครับที่มาคอมเมนต์ครับเพราะว่าถ้าเป็นคลิปแชงนะ เขาด่ากูแล้ว คุยมึงอย่ามาโชว์เราเลยไอ้เหี้ยแชงก็มีของอย่างนี้ ตอนที่กูทำคลิปแชงเป็นอย่างนี้จริงๆนี่ถือว่าดีมาก เอาจริงผมก็ไม่อินกับพวก VTube นะแต่เจอเพลงนี้ไปทำดีมากดีจริง เป็น react ที่ดูแล้วสนุกมากจะรั่วไก่ทอง <laughs> ดูด้วยความรู้สึกเดียวกันเลยค่ะ <laughs> เรื่องประมาณว่ามีนางอ๋อนี่น่าจะค่อยๆอ่านไปแล้วนะครับ <coughs> ขออนุญาตขอข้ามบางอันนะครับแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์ครับไม่ต้องห่วง แนะนำนะครับขั้นที่แต่ละเพียงดีสุด ท้าวเวสสุวรรณไม่มีใครสู้ได้หรอกครับอีกอย่างกฎแห่งกรรมอำนาจแรงเกินสู้ใหม่อุ้ย มันแต่งได้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมภูมิ จะเก่งแค่ไหนเคยดูเรื่องขอเล็กนรกไหมครับที่พระพุทธเจ้าสู้กับนั่นน่ะได้ถ้าเขาจะเอามาแต่งครับทำได้ครับเชื่อผม <laughs> ชอบเรียกมากโคตรเลียวโอ้เรียกเลียวอยู่แล้วครับช่วงนี้ไม่ต้องห่วง ชาละวันเท่ากับเคไก่ทองเท่ากับคนปราบชาละวัน <laughs> ท้าวเวสสุวรรณเป็น <laughs> เทวาที่มีกายเป็นยักษ์มีอิทธิฤทธิ์มากเป็นหัวหน้าเทวดาชั้นที่หนึ่งมั้งนะ ซึ่งพระนางผิดจริงแล้วทำให้ทั้งสามโลกวุ่นวายท่านท้าวเวสสุวรรณเลยจะลงมาซัดมัน เอาจริงถึงนายจะทำผิดแต่ก็จำตอนนำช่วยนำมันเกินไป ที่เขามาคอมเมนต์อย่างนี้ด้วยเพราะอะไรภูมิ ถ้ากูจำไม่ผิดนะเนี่ย เหมือนกูจะพูดผิดว่าจระเข้ไม่คือไก่ทองเพราะชาละวันคือคนแทงใช่ไหมจริงๆคือชาละวันคือจระเข้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
ตอนนั้นกูพูดว่าชาละวันลงไปช่วยนาง
เราก็พูดผิดว่า
<laughs> คือจระเข้ไปช่วยตอนนั้นที่กูพูดคือหมายถึงเนี่ย
อืม
<laughs> อ๋อไก่ทองไอ้เหี้ยก็ลืมแล้วอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็
ไอ้เหี้ยกูก็ลืมแล้วเหมือนกันมันนานมากมันมีซีรีส์เรื่องนึงสมัยก่อนมันเคยดูไหมอยู่ในช่อง9หรือช่องอะไรไอ้ชาละวันจระเข้แสนดีทำทาราอะไรน่ะจำได้ไหมเก่าๆเลยอ่ะ <laughs> น่าจะไม่เคยดู
ไม่รู้ว่า ผมไม่เคยดู
เก่าเก่าแล้วเก่าแล้วพร้อมกับแม่ประบูทองอ่ะ
ผม
ถ้าอยากเข้าใจคอนเซปต์หลักโอ้ยแค่นี้คนมาอ่านคอมเมนต์ผมก็เริ่มจะเข้าใจแล้วครับเอาจริง เปิดไม่ได้เปิดอ๋ออันนี้มันเป็นไลฟ์เขาใช่ไหม
อะไร
อ๋อ <laughs> คือเขาแบบ
โน้ตลงมาหน่อยหนึ่งเพิ่มความร้อนนะฮะ
อืม
โอ้แมง <laughs> เปิดพระบ้านกูสวดเลยอ่ะ <laughs> เรียกผู้อื่นในค่ายต้องมาแล้วคุณภาพทุกเพลงนี่เห็นไหมต้องสักเพลงหนึ่งว่ะภูมิเนี่ยต้องสักเพลงหนึ่งแต่เพลงไหนอ่ะ เมื่อกี้อะไรนะ Infinite Chaos ปะ
เออ
ผมว่าแล้วท่านต้องได้ฟังมันดีจริงๆครับท่านครับผม เราข้างหลังไม่ใช่แม่โอคาจะเป็นผีพาย ก็มีคนให้ความรู้เยอะนะครับ <coughs> ค่ายแอปนะครับค่ายเพลงขั้นสุด ทำเป็นการ์ตูนนะภาพสวยจัดเนี่ย เขาทำแต่มันเสียเงินมันเสียเวลาเยอะใช่ไหมถ้าจะทำเป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมัน นานอ่ะแต่ถ้าทำได้จริงๆอ่ะทำเหมือนกูเลยดิไอ้ไก่ทองปลาหอกขึ้นไปฆ่าพระเวสสุวรรณน่ะเอาเลย เอางั้นแหละเฮียน่าดูกูดูคนนึงอะกูโดนเนทให้เลย500อ่ะเอาจริงอ่ะถ้ามีเงินจริงๆอ่ะ <laughs> <coughs> เดี๋ยวเขาทำเพลง ตำนานแต่เพลงนี้เล่นคำว่าแม่คงคายังคงคาค้างคา ถ้าคุณเอวาชอบคนนี้คนอื่นขนาดไหนขอป้ายสักเพลงได้ไหมคะนี่
มาค่ะสาวท่านี้ง่ายมาก ไม่ยากค่ะ
มีหลายเพลงมากเลยวะเนี่ยมึงเคยฟังไหม
มา โป๊เพลงนี้
ฮะ
ผมมาโป๊เพลงคงคานี่แหละ
เหรอ เดี๋ยวต้อง
<laughs>
มันมีสองเพลงอ่ะภูมิ Blessing of the อะไรเนี่ย Nephilim เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเรียกเพลงไหน ว้าวดีมาก อันนี้เสียงเขาดนตรีแรกคือชิง นั่งดูไปขำไปโอ้ในสิ่งที่กูต้องการแต่ก็ซิว่าท่านบทสวด เป็นควักตะลุง ควักตะลุงอะไรว่าตะลุงอะไรวะ ฟังทุกวันอะไรสักอย่างที่เขาเรียกว่าฉลองฉากพิโรธอะไรวะ
นักรบมนตา
มนตากับลูกอ๋อฉากที่พระเวสสุวรรณมันมาด่าอีกคงคาใช่ไหม แต่นั้นกูชอบนะเท่ที่ไหน
จากนั้นเท่ดี
เท่เท่เท่มากอ่ะ แม่งเหมือนแบบแรปเปอร์ไทยอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะแต่ไม่ใช่แรปใช่ไหมมันมาด่า
อืม
<laughs> เคลมไม่ได้หรอกถ้ามันจะเคลมเจ้าของเพลงก็ฟ้องเลย <laughs> แซวครับวันนี้แซวแซวแซว แซวเรื่องแซวเนี่ยบางคนเขาที่เขาแบบว่าไม่เคยดูช่อง JOJIYA มาก่อนเขาจะไม่รู้ว่ากูแซวเยอะไงนึกออกไหมส่วนใหญ่กูแซวแหละไม่ค่อยพูดจริงหรอกครับ ทำโปรเจกต์ใหญ่ต่อไปเป็นเรื่องราวทำแอนิเมชั่น คือทำแอนิเมชั่นเลย ตอนแรกนึกว่าเป็น react แบบปกติเฮ้ยดีที่สุดที่เคยดูโอ้ เยี่ยม
ไอ้เหี้ย
โอ้ โหเขินเลยพี่โจเขินเลย
โอ้โห
พี่โจเขินเลยปกติพี่โจไม่เคยได้อย่างนี้นะพี่โจจะแบบว่าอันนี้ EP 68มาแล้วครับภาค 2ปกติพี่โจจะได้แบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ว่ากันไอ้นี้คนตามนานเนี่ยจำได้ แต่ไม่ก็แบบว่า เอาคลิปกูไปลง TikTok นะจำได้ไหม แล้วก็เอากูไปแขวน วันดีคืนดี ตื่นมานะภูมิกูจำได้เลย คนแม่งมาด่ากูเต็มเลยในคลิปแชงอ่ะกูงงว่ามันมาด่ากูจากไหนเสือไปเลยอ๋อแม่งก๊อปคลิปกูไปลง แล้วแม่งเอาช่วงที่กูด่าไปไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมต้องอยากอ่านคอมเมนต์นะครับเพราะเคยเจอแบบนั้นมาเยอะครับ จระเข้เป็นสัตว์พาหนะของพระแม่คงคาครับ <laughs> ยันที่แซวกู <laughs> พี่ครับน้อง spoil skill นี้ครับมีช่องโคตรเท่เลยครับน้องเป็น spoil ดูอะไรวะตัวภาษาไทยโง่ๆไม่รู้เหมือนกัน
คืออะไรยังไม่เข้าใจเลย
ทั้งหมดในเพลงครับ
ที่3นะ
อ่า
คนดูแสนเลยนะภูมิ live stream คนดูแสนน่ะไอ้เหี้ยทำเป็นเล่นเลย ไอ้สัตว์ทำทั้งปีกูยังไม่ได้เท่านี้เลยนะไอ้เหี้ยเอาจริงว่า นี่ครับเพลงลม
ทำแล้ว 2 ปียังไม่ได้
ทำจะแต่งเติมอย่าไปยุ่งกับท้าวเวสสุวรรณครับขนาดปีศาจยังไม่มีตัวไหนอยากลองของด้วยเลยเชี่ยโอ้คือเก่งกันนั่นเลยเหรอพระเวสสุวรรณ เก่งแค่ไหนเจอไอ้เหี้ยอะไรนะ เดโคลาเทสลากูใส่ชุดเกราะเข้าไปนั่น
<laughs>
<laughs> มหาศึกคนชนเทพไงของเราก็วรรณคดีชนเทพไม่เทพไงวะ มีใครบ้างอ่ะ ที่แบบ อันนั้นภูมิไอ้เป่าเปียใครวะไอ้เหี้ยไอ้เป่าเปีย ชื่ออะไรนะ
เออว่าป้าไฟมาดีวะ
ผ้าไผ่มณีเป่าปีสู้กับอะไรก็ได้อ่ะอยู่บนนั้นลงไปเลยสักตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็เอาชาละวันเฮ้ยนะกูชาละวันอีกแล้ว ไก่ทองใช้หอกทองไงไอ้เหี้ยแบบใช้หอกเท่ๆสู้กับ พระเวสสุวรรณใช่ไหมพระเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ย เท่เลย น่าดูเนี่ยว่าเป็นไปได้ปะเนี่ยที่เขาทำอ่ะ
เออศึกคนไทยชนเทพ
โอ้โห จะทำก็ดีจะทำก็ดี
ทำก็ดีเนี่ยเพราะตอนนี้คือ มั่วมากตอนเนี้ย
นี่ก็เป็น อันนี้ไงเจ้าแม่คงคาในปัจจุบันที่เรานับถือ
<laughs> เดี๋ยวมันจะเริ่มตอนนี้ภูมิ
เออ เออ
นี่กูปิ๊งเลยนะกูปิ๊งเลยนะพอกูคิดว่าเป็นพระแม่คงคาอยู่ในน้ำก็แบบอยู่ในน้ำมันมีอะไรบ้างปิ๊งเลยเว้ยแบบนี้นะ
ตอนนี้มีการเล่านะ
วรรณคดีจบไม่ค่อยสวยนะจริงๆแต่ละคน
ถ้าแบบนี้นะนี่ไงทำต่อเลยเป็นแบบมีคนคนนึงเอาชาละวันก็ได้แต่
เออ
<laughs> ชาละวันก็ได้ ไก่ทองจำไว้พวกมึงไก่ทองคือคนที่ฆ่าชาละวัน อย่ามาผิดกู
บอกมึงอะจำไว้อะ
แล้ววันนั้นข่าวมั่วเลยนะ
เอาก็พวกมึงก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ยว่ากูไอ้เหี้ย
เออ โอ้ผมก็ไม่รู้หรอกเฮีย
ก็สักตัวนึงอ่ะไอ้เหี้ยไหนไม่จระเข้ก็คนน่ะสักตัวนึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่ล่าจระเข้และไอ้สัตว์ลงไปช่วยเจ้าแม่คงคาเลยนี่อย่างนี้เลยมันดีนึกออกไหมทางที่ดีให้ยูทูบเบอร์เอาไปแชร์ให้ทางช่องคนดูก็ดีมากเอาความคิดนี้ไปเลยครับผมให้ <laughs> ไว้
เออ
มา อันนี้อาจจะลงไม่รู้ว่าคนดูจะเยอะหรือเปล่านะแต่แบบว่าสมมติถ้ามีคอมเมนต์มาบอกว่า พี่ครับเพลงนี้แนะนำอาจจะสักเพลงนึงอ่ะเพลงนึงที่แบบว่าเอ้ยเพลงนี้พี่ต้องดูอ่ะเอามาเลยครับเดี๋ยวผมจะ react ให้นะครับผม คอมเมนต์กันมาครับคอมเมนต์กันมา แต่ถ้าคอมเมนต์น้อยกูก็จะเอาคอมเมนต์ที่แบบว่า <laughs> ที่มันแบบว่า กูจะวัดจากอะไรเดี๋ยวว่าผม คอมเมนต์เยอะสุดใช่ไหมยอดไลค์เหรอ
ยอดแร ยอดแรเออยอดอะไรก็ได้
ย อดไลค์ยอดไลค์ยอดไลค์แล้วกันถ้ามีคนดูนะถ้ามีไลค์เดียวกูก็ดู <laughs> นึกออกไหม <laughs> ไม่มีอะไรมาก เอาไงในคลิปนี้ คอมเมนต์ได้เยอะครับ อยากให้ผม react อะไรต่อครับคอมเมนต์ไปเลยเดี๋ยวผมมา react ให้ไม่ต้องห่วง เฮ้ยนี่ ไอ้นี่อะไรนี่ หลอนอะไรพี่แค่พูด และไล่พลเอกด่าทำไมอ่ะหลอนครับกินยาไหม เนี่ยมึงเข้าใจไหมตัวเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ประมาณนี้ นึกออกป่ะ หลอนอะไรอ่ะนายไม่ได้ดูที่เขาพูดต้นคลิปเหรอ ถึงได้มาเม้นหลอนๆอยู่ตรงนี้เนี่ย ที่แกว่าตัวละครไม่ชอบตัวไหนก็สิทธิ์ของเขาโอ้โหยังกูกราบเลยกูกราบ ขอบคุณมึงมากเลย อะไรเนี่ยกรมออสฟินิกโอ้โหเชื่อไหม สุดยอด สุดยอดกดไลค์ให้เลยกดไลค์เลยกดไลค์เลยยังนี่กู dislike ไป
ปักคอมเมนต์เหรอ ปักคอมเมนต์ได้ไหม
ปังเลยวะให้ปล่อยเป็น เพราะว่าต้นคลิปกูบอกไปแล้วไง แต่ถ้าจะมีอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ว่ากัน